สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมา random นะคะ มาดูเส้นทางความรักของคุณนะคะ หรือว่า รักแท้ของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ คุณเจอแล้วหรือยังนะ เรามา ดูพลังงานกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขอดูพลังงานรักแท้ของเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาเจอคลิปนี้หน่อย โอ้ ใบแรกขึ้นมาก็สวยงามเลยนะคะ เป็นไพ่ The Sun นะคะ เป็นพลังงานของ คนที่ใช่ เป็นความรักที่คุณรอคอยมาตลอดนะคะ เขาคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบมีความพร้อมนะคะ มีความเพียบพร้อมในชีวิตแล้ว เป็นคนเก่ง เป็นคนที่โดดเด่นนะคะ โอ้โห เขาเป็นรักแท้ของคุณจริงๆเลยอะ ไพ่สองถ้วยขึ้นมาค่ะ นะ เป็นคนที่ เข้ามาเพื่อที่จะรักคุณเลยแหละ โอ้โห ทุกคน ไพ่แบบดีงามมากๆนะคะ เขาเป็นรักครั้งใหม่นะ นกมองว่าเป็นพลังงานของคนใหม่ๆที่เขาอยากจะรักคุณ เขาอยากที่จะดูแลคุณ และคนคนนี้นะคะ มีความจริงใจให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ เป็นพลังงานคนใหม่นะทุกคน ไพ่ The Sun กับ1ถ้วยนะ เป็นคนที่เขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่คุณ รู้สึกไม่ดีนะคะ เป็นเพื่อนนะคะ เป็นคนที่ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ไพ่5เหรียญขึ้นมานะ โอ้เป็นความรักที่คุณทั้งคู่อ่ะ จะมีความรู้สึกต่อกันแบบเท่าเทียมกันนะคะ ไม่ใช่แบบว่า ใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกมากกว่านะคะ นกมองว่าคนคนนี้ เข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อที่จะเข้ามารักคุณเลยจริงๆนะ ขอดูนะคะ พลังงานโดดเด่นขึ้นมาเป็นคนใหม่นะคะ มีธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ แล้วก็ชาววันอาทิตย์ ธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ แล้วก็ชาวราศีสิงห์นะคะ คุณและเขา เป็นคนที่มีความแตกต่างกันมากๆนะคะ ต่างกันด้วยวัยด้วยเชื้อชาติด้วยภาษาก็ได้นะคะ มีความเป็นเนื้อคู่มากนะคะ ไพ่สองถ้วยกับไพ่สเตรนขึ้นมาเนาะ เป็น เป็นพลังงานของ คนที่มีเคมีที่ตรงกันนะคะ เข้ากันได้ดี เนาะ ก่อนหน้านี้ตัวคุณเองเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าคนที่เข้ามาก็ไม่โดนใจนะคะ ไม่ใช่สักทีนะคะ แต่คนคนนี้บอกเลยว่า จะเป็นคนที่คุณถูกใจแล้วก็ใช่สำหรับคุณแน่นอนนะ ไพ่สเตรงขึ้นมา มาดูซิ เขามีความเป็นไปได้ว่าเป็นคนไกลนะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่าน การเดินทางหรือว่าเครื่องมือสื่อสารก็ได้นะคะ ถ้าเกิดคุณอยู่ห่างไกลกันมากๆ ก็อาจจะนั่นแหละเจอกันผ่านโลกออนไลน์นะคะ พลังงานคนไกลขึ้นมาค่ะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เขาคนนี้น่าจะเป็นคนที่ เคยเสียใจกับความรักมานะคะ ผิดหวังกับความรักมา หรือบางคนนะคะ เขาอาจจะมีพันธะอยู่แล้ว พันธะในที่นี้อาจจะเป็น คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้ เขาอาจจะมีบุตรแล้วนะคะ อุ๊ย คนคนนี้จะเป็นคนที่ คุณก็หลงไหลเขา เขาก็จะหลงไหลคุณมากๆนะคะ มองว่ามีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากคุณและเขา รักแท้ของคุณนะคะ อย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์นะคะ เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารโลกออนไลน์ หรือว่าเจอกันผ่านงานผ่านเพื่อนก็ได้นะ คนคนนี้เป็นคนไกลค่ะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะ คนคนนี้เป็นคนที่เข้ามาเพื่อที่จะดูแลคุณช่วยเหลือคุณ support คุณ ในทุกๆเรื่องนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะ ชัดเจนกับคุณ เขาพร้อมที่จะเลือกคุณนะคะ เป็นสายเปย์ได้นะ คือแบบ support อย่างดีอะไรอย่างเงี้ย พลังงานของคุณเนี่ย ตัวคุณเองนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย มองว่าคุณก็มีความรักเข้ามา วนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตอยู่เสมอนะ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้มีใครที่ใช่ขนาดนั้นนะคะ มองว่าตัวคุณเองก็อยู่ในช่วงของการรอนะคะ รอแบบระมัดระวังตัวเองด้วยนะ ตัวคุณน่ะ ปกป้องหัวใจตัวเองนะ คุณรอเจอคนที่ใช่นะคะ คนที่พร้อมจะเดินอยู่เคียงข้างกันไปต่อด้วยกันนะคะ มีเป้าหมายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณเองค่ะ ที่ผ่านมานะคะ หรือพลังงานของคุณเนี่ย คุณก็จะเจอกับคนที่เขาไม่ค่อยชัดเจนกับคุณเท่าไหร่นะคะ นะ ไม่ค่อยชัดเจนกับคุณนะคะ คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณเนี่ย คุณก็เลยไปโฟกัสเรื่องงานได้นะคะ พลังงานของคุณนะคะคุณเป็นคนที่ เก่ง นะมีความเพียบพร้อมในตัวเองเป็นคนที่ดู ฮอตนะคะแล้วก็ฉลาดมากๆตัวคุณเองนะคะวางตัวดีนะคะมีความสามารถรอบด้านนะ เพื่อนๆของเราบางคนนะคะอาจจะแบบมีเซนส์นะบอกเลยว่ามีเซนส์ที่แม่นยำ เป็น นักจิตวิทยาได้นะคะหรือว่าเป็น คนอ่านไพ่เหมือนกันก็ได้นะคะที่เข้ามาเจอคลิปนี้ พลังงาน ตัวคุณเองอ่ะ พร้อมที่จะเปิดใจนะคะพร้อมที่จะมีความรักพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วนะหรือบางท่านบางคนอาจจะเพิ่งปล่อยความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไปก็ได้นะ พลังงานของการปลดปล่อยนะคะถ้าเกิดก่อนหน้านี้คุณเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่หรือว่ามันสถานการณ์ ไม่ได้ดั่งใจอะไรก็ตามนะคะมองว่าคุณ อาจจะเพิ่งปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปก็ได้นะคะ ขอดูพลังงานรักแท้ ของคุณหน่อยโอ้เขาเข้ามาเพื่อที่จะรักแล้วก็ ทุ่มเทในความรักครั้งนี้มากๆเลยอะ คุณจะเห็นความชัดเจนนะคะถ้าคนคนนี้เข้ามาก็คือ เขาเข้ามาเขาก็ชัดเจนตั้งแต่แรกเลยนะคะและเขามีความพร้อมมากๆเขามีศักยภาพที่จะดูแลคุณได้นะคะเขามีความพร้อมที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์แล้วคนคนนี้บอกเลยเป็นเนื้อคู่ ต่อให้เขามีงานเยอะขนาดไหนนะคะเขาก็จะมีเวลาให้กับคุณนะคนคนนี้ แล้วก็ถ้าอยู่ห่างไกลกันนะมองว่า เขาจะมาหาคุณเร็วนะคะคนคนนี้จะไม่ล่าช้านะจะเป็นคนที่ action นะคะไม่ได้แบบว่าเก็บความรู้สึกหรือ แช่ความสัมพันธ์ดึงเกมใดๆก็ตามไม่มีนะคะจะเป็นพลังงานที่แบบว่า เขา action อย่างชัดเจนว่าเขาจริงจังนะคะแล้วก็แบ่งเวลาให้กับคุณมีเวลาที่จะอยู่ร่วมกันกับคุณด้วยนะคะงานเขาอาจจะเยอะอาจจะยุ่งแต่เขาไม่เคยที่จะแบบ ละเลยคุณนะเอาจริงๆนะคะไพ่6ถ้วยขึ้นมาเนี่ย คนคนนี้มีความเป็นเนื้อคู่คุณสูงมากอาจจะเป็นคนในอดีตชาติได้นะคะที่มีความ ผูกพันซึ่งกันและกันมานานเนาะ คุณจะรู้สึกปลอดภัยคุณจะรู้สึกคุ้นเคยกับคนคนนี้นะคะหรือบางท่านบางคนเป็นรักต่างวัยได้นะพลังงานชาวธาตุลมขึ้นมาค่ะเมถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ คุณทั้งคู่จะเป็นคนเก่งเหมือนกันแต่อยู่ด้วยกันได้อะมองว่าคุณทั้งคู่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้นะคะ เป็นคู่ที่เหมาะสม คุณเป็นคนที่ใช่แหละนะคะ คุณไพ่ The Empress ขนาดนี้ บอกเลยว่าคุณกำลังจะได้เจอคนที่เขารักคุณมาก แล้วก็ รักในสิ่งที่คุณเป็นในตัวตนของคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ใช่ พลังงานชาววันศุกร์นะคะ 6 คทา The Star แล้วก็10เหรียญนะคะ คนคนนี้ค่ะ เป็นคนที่ ถ้าคุณเจอเขาแล้วคุณจะรู้สึกว่า โอ้โห คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักอะนะ ตัวคุณเองอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานแล้วนะคะ และ รักครั้งนี้นะคะ จะเข้ามาเป็นของขวัญเป็น รางวัลแห่งความรักให้กับคุณนะคะ คุณจะรู้สึกว่าเนี่ยคุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก เพราะว่าคนคนนี้นะคะ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบ เชื่อนะคะ แล้วก็ศรัทธาในความรักได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ คุณทั้งคู่จะเป็นคู่ที่แบบอบอุ่นนะคะ ดูแลใส่ใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ เป็นความรักที่แบบว่า ถ้า คุณเป็นคู่ที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วจะมีความมั่งคั่งนะคะ มีความมั่งคั่ง มีความ มั่นคงนะคะ มีทรัพย์สิน คือเกื้อกูลกันมากๆนะคะ สำหรับดวงชะตาของคุณทั้งคู่นะคะ นกมองว่า สำหรับ ความรักของคุณในครั้งนี้นะคะ เป็นอะไรที่แบบ ลงตัวมากๆนะ เขาหรือคุณนะคะ อาจจะเป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงได้นะคะ เป็นคนที่โดดเด่นมีเสน่ห์ อยู่ด้วยแล้วสบายใจด้วยกันทั้งคู่นะคะ นกยังไม่ค่อยเห็นไพ่ดาบขึ้นมาเท่าไหร่เลยนะคะสำหรับความรักของคุณ ในคลิปนี้นะ เป็นพลังงานของคนไกลได้จริงๆนะคะ เป็นพลังงานของ การที่สิ้นสุดการรอคอยนะ ถ้าคุณรอคอยที่จะเจอรักแท้นะคะ ก็ไม่ต้องรออีกต่อไปนะคะ สิ้นสุดจบสิ้นนะคะ หยุดหัวใจไว้ที่คนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ หยุดหัวใจไว้ที่เธอนะคะ เป็นประมาณนั้น เดี๋ยวนะคะทุกคน
แก ทาร์ตไข่สูตรนี้คืออร่อยมาก อยากให้
โอเค โอ้เขาจะดูแลคุณอย่างดีอ่ะ คนคนนี้ ถ้าเธอเป็นผู้หญิงนะคะ คุณเป็นผู้ชายเข้ามารับชมเนี่ย บอกเลยว่า เธอก็จะเป็นภรรยาที่ดี เป็นแฟนที่ดีที่แบบคอยสนับสนุนคุณให้คุณประสบความสำเร็จอ่ะ โอ้โห มีแต่ไพ่เหรียญนะคะ บอกเลยนะ คุณทั้งคู่เนี่ยจะแบบ สมหวังทั้งความรักแล้วก็ในเรื่องของ ความมั่งคั่งนะคะ ทรัพย์สินเงินทอง จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณและเขานะคะ มีแต่ความอุดมสมบูรณ์นะคะ บอกเลยนะ ไพ่หนึ่งดาบ ความสำเร็จนะคะนะ โอ้ไพ่ดีมาก ไพ่ดาบขึ้นมาก็เป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะ ไพ่แห่งความสำเร็จเนาะ คุณทั้งคู่อยู่ด้วยกันแล้วก็จะมีแต่ความสำเร็จเนาะ หรือแม้ว่าคุณจะมีอุปสรรคใด ๆ ก็สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ทั้งคู่นะคะ เพราะว่าคุณทั้งคู่จับมือกันนะคะ เป็นความรักที่ยั่งยืนและยาวนานจริง ๆ ค่ะ ดูจากไพ่ใบนี้นะ อยู่ด้วยกันยันมีลูกมีบุตรนะคะ ยันแบบว่า คือเป็นความรักที่ยาวนานอะอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าเนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของคุณในวันนี้นะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังใครสนใจนะคะ ปรึกษาเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของคุณเอง สามารถแอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ